สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานีวิทยุโทรทัศน์กลางแห่งประเทศจีนหรือว่า ซี ซี ที วี และสำนักข่าวซินหวาประกาศรายชื่อสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ สองพันสองร้อยเก้าสิบหก คนจากทั่วประเทศซึ่งมีคุณสมบัติผ่านการคัดเลือกให้ได้เข้าร่วมการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ครั้งที่ ยี่สิบ หรือว่า ซี พี ซี ที่จะเปิดฉากณมหาศาลาประชาชนของกรุงปักกิ่งในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ทั้งนี้สมาชิกที่จะเข้าร่วมการประชุมมีทั้งตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ผู้หญิงและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอีกหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์วิทยาศาสตร์และการกีฬา โดยรายงานของ ซี ซี ที วี และซินหวาระบุตรงกันว่านอกเหนือจากการยึดมั่นต่อรัฐธรรมนูญของพรรคหรือของประเทศผู้เข้าร่วมการประชุมทุกคนต้องยึดมั่นต่ออุดมการณ์ทางการเมืองของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนและเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ด้วย การประชุม ซี พี ซี เป็นการรวมตัวครั้งสำคัญที่สุดของสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนโดยภายในหนึ่งทศวรรษจะเกิดขึ้นเพียงสองครั้งเท่านั้นสำหรับประเด็นสำคัญของการประชุมครั้งนี้แน่นอนคือการประกาศรายชื่อสมาชิกกรมการเมืองแห่งคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์หรือว่าโปลิตบูโรชุดที่ ยี่สิบ โดยในจำนวนนี้มีเจ็ดตำแหน่งซึ่งอยู่ในระดับคณะกรรมการประจำหรือว่า Standing Committee ซึ่งเป็นกลุ่มผู้มีอำนาจสูงสุดที่จะนำโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงดำรงตำแหน่งต่อเนื่องเป็นสมัยที่สามนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สภาประชาชนแห่งชาติหรือว่า เอ็น พี ซี สมัยที่ สิบสาม มีมติเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รับรองมติที่เสนอโดยคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ผู้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีควรอยู่ในตำแหน่งได้นานกว่าสองสมัยสิ้นสุดธรรมเนียมปฏิบัติของการที่ผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงทางการเมืองควรอยู่ในตำแหน่งไม่เกินสองสมัยหรือสิบปีที่กำหนดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตามแนวคิดของเติ้งเสี่ยวผิงนะครับดังนั้นเนี่ยปรากฏชื่อของ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอย่างชัดเจนจากกรณีก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าตัวเขานั้นเนี่ยครับถูกจับกุมหรือว่าเกิดการรัฐประหารและก็ถูกกักบริเวณซึ่งล่าสุดนั้นเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าการปล่อยข่าวลือในโซเชียลมีเดียว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นถูกรัฐประหาร โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นถูกควบคุมตัวไว้ในบ้านพักจนแฮชแท็กสีจิ้นผิง พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ซึ่งล่าสุดมีการยืนยันแล้วว่าเรื่องดังกล่าวเป็น fake news หรือว่าข่าวปลอมนะครับอย่างไรก็ตามผู้ที่ใช้ทวิตเตอร์ได้มีการเปิดเผยต้นตอข่าวปลอมรัฐประหารในจีนซึ่งคาดว่ามาจากผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อว่าเจนนิเฟอร์เซงซึ่งเจ้าตัวได้ทวิต คลิปวิดีโอเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยระบุข้อความว่าเป็นคลิปกองทัพปลดปล่อยประชาชนของสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือว่า พี แอล เอ กำลังมุ่งหน้าสู่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนพร้อมอ้างว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นถูกจับกุมต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเจนนิเฟอร์เซงได้ทวิตข้อความอีกว่าคนวงในชี้แจงว่าข่าวสีจิ้นผิงถูกจับกุมไม่เป็นความจริงสำหรับเจนนิเฟอร์เชงนั้นพบว่าเป็นนักเคลื่อนไหวและนักเขียนด้านสิทธิมนุษยชนที่เกิดในจีนฝักใฝ่ลัทธิฝ่าหลุนกงซึ่งลัทธินี้ถูกทางการจีนปราบปรามในเวลาต่อมาเพราะเห็นว่าเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลโดยเจนนิเฟอร์เซงนั้นได้หลบหนีไปยังออสเตรเลียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบันเจนนิเฟอร์เซงยังอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกาและนี่แหละครับดังนั้นข่าวที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือกันออกมาว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้น ถูกจับกุมตัวและก็ถูกรัฐประหารนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับ